สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพทภูมิใจนาฟถอยรถหรู แพทณปภาโพสต์คลิปสุดภูมิใจหลานรักนาฟฉัตรธนันขณะขับรถหรูของหลานสาวพร้อมลงมาสวมกอดแสดงความยินดีกับความสำเร็จของนาฟแคปชั่นว่าพี่ภูมิใจในตัวนาฟมากแฮชแท็กคนเก่งของพี่ขณะที่นาฟก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ารักพี่แพทกับหลานมากๆขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาที่คอยสั่งสอนหนูและคอยสนับสนุนในทุกๆเรื่องนะคะโดยนาฟโพสต์ภาพกับรถคันหรูป้ายแดงพร้อมแคปชั่นยาวด้วยว่าน้องขนเงินขนทองรถคันที่สองในวัยยี่สิบสามรถคันแรกในชีวิตนาฟ บี เอ็ม ดับเบิลยู นาฟซื้อด้วยเงินสดช่วงอายุ สิบแปด ปีตอนนั้นนาฟเรียนอยู่ในวัยมัธยมขายของเก็บหอมรอมริบเองตอนนี้รถคันแรกกำลังจะพังซ่อมบ่อยมากซ่อมทีหนึ่งสองเดือนครั้งนาฟตัดสินใจออกคันนี้เป็นรถแบรนด์ในฝันมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะหลายคนอาจจะมองว่านาฟดูเป็นเด็กที่มีแต่ข่าวน่ากลัวมือตบซึ่งก็ยอมรับนะนาฟเป็นคนเลือดร้อนและรับไม่ได้ถ้าใครมาทำร้ายคนที่นาฟรักภาพลักษณ์นาฟก็จะดูไปในแนวนั้นนาฟพยายามสร้างตัวเก็บเงินตั้งใจทำงานที่ลูกค้าจ้างตั้งใจทำธุรกิจที่สร้างตั้งใจเรียนให้จบสามปีครึ่งตามสัญญาที่ให้กับครอบครัวตอนนี้นาฟกำลังจะเรียนต่อปริญญาโทเพื่อหาความรู้มาใช้ในธุรกิจนาฟขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดนาฟขอบคุณพี่แพทขอบคุณพี่ๆเพื่อนเพื่อนรอบข้างที่อยู่ข้างๆนาฟในวันที่นาฟแย่ถ้าไม่มีทุกคนนาฟก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นาฟจะเป็นยังไงและที่สำคัญนาฟขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุน support นาฟตลอดมานาฟตั้งใจทำสินค้าดีต้นทุนสูงไม่ว่าแต่สารสกัดต้องเห็นผลจริงสินค้าดีจริงลูกค้าบอกต่อนาฟจะพัฒนาตัวเองทีมงานพัฒนาระบบแบรนด์ให้ดียิ่งขึ้นไปจุดไหนที่ต้องแก้ไขติชมกันได้นะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ